5 สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอน สละเวลาฟังแค่ 2 นาทีครับ แล้วคุณจะเข้าใจในชีวิตมากขึ้น พระพุทธองค์ทรงสอนพวกเราดังนี้ว่า 1. ไม่ว่าเราได้พบเจอใคร เขาเหล่านั้นคือคนที่เราต้องได้พบเจอครับ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเราด้วยเหตุบังเอิญ 2. ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวใด ๆ ในชีวิตเรา มันคือเรื่องที่ต้องเกิดครับ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้าย ไม่มีเรื่องใดที่บังเอิญ เพราะเราเคยทำแบบนี้กับเขามาก่อน เมื่ออดีตชาติ 3. เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เกิดเมื่อไหร่ที่ไหนเวลาใด นั่นคือเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับ ไม่มีอะไรที่ไม่ควรเกิด เพราะมันต้องเกิด ต่อให้คุณเตรียมตัวหรือไม่ได้เตรียมตัว เมื่อปัจจัยถึงพร้อม สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นในทันทีครับ 4. เมื่อปัจจัยจบก็ต้องยอมรับว่าจบครับ อย่าเหนี่ยวรั้ง อย่ามัวแต่อาลัยอาวรณ์ ขอให้รู้ว่าเมื่อสุดมือสอยก็ให้ปล่อยมันไป กล้าเผชิญในสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้าครับ และข้อ 5 ทำความดีในปัจจุบันให้มากที่สุดครับ ไม่ต้องสนใจว่าเราเคยทำกรรมอะไรมาบ้าง เพราะคิดไปก็เปล่าประโยชน์ครับ เราทำอะไรกับกรรมเก่าไม่ได้แล้ว แต่ผู้มีปัญญาจะคิดว่า กรรมใหม่ดีๆ มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและทำได้บ้างแล้วจึงทำสรุปนะครับ กรรมดีในปัจจุบันครับสำคัญที่สุด การนินทาว่าร้ายเป็นเรื่องของเขา การให้อภัยเป็นเรื่องของเรา การชอบพูดถึงความดีของเขา คือความดีของเรา และการชอบพูดถึงความไม่ดีของเขา คือความไม่ดีของเราครับ